ในวันนี้ผมได้เพิ่มฟังก์ชันใหม่ให้กับ Super Dashboard ให้เขาสามารถตรวจสอบแล้วก็แสดงจุดสัญญาณเข้าออกที่บ่งบอกเทรนด์ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับ
ทุกอย่างดูดี
ต้องโฟกัสจุดนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังประกาศเช้านี้ ต้องประเมินตำแหน่งแล้ว ถ้าข้อเท็จจริงเปลี่ยน ผมเปลี่ยน ข่าวใหม่อาจเป็นความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ เธอพูดว่าคู่แฝดใช่ไหม คู่แฝด คู่แฝด คู่แฝด
เทรดความเป็นไปได้ทุกที่กับ Pepperstone
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมฟิลเองนะครับจากช่อง sharingtrade School ครับและในวันนี้นะครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Super Dashboard Indicator ที่จะเก่งขึ้นในทุกๆอาทิตย์ และวันนี้ผมได้เพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นฟังก์ชันสำหรับสายเทรดแบบ Trend Following นะครับเป็นฟังก์ชันที่ทุกคนเนี่ยจะได้ใช้อย่างแน่นอนครับสามฟังก์ชันนั้นจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับในการใช้ตัว Super Dashboard ในวันนี้เนี่ยเราจะใช้มันนะครับบนหน้าชาร์ตที่เป็นของ Pepperstone นะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ตัวคู่เงินทองนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เนาะ โดย สาม ฟังก์ชันที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับเป็น EMA Advanced Crossing EMA Advanced Crossing นะครับคืออะไรเนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าโดยปกติแล้วเราจะมีการตั้งเป็น EMA Combo อยู่แล้วถูกไหมครับ ก็คือสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอา EMA หนึ่ง cross กับ EMA สอง แล้วก็เอา EMA หนึ่งเนี่ย cross กับ EMA สามหรือเปล่า ตัว EMA Advanced Crossing เนี่ยครับเป็น crossing ที่ถูกเช็คขึ้นมา เพื่อเช็คครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตัดขึ้นแล้วก็ตัดลงนะครับของเส้น EMA สาม เส้น ก็คือจะเป็นเส้น pair หนึ่งก่อนครับ ต้องเกิด pair หนึ่งก่อน และเกิด pair สองตาม ลักษณะของมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ pair หนึ่ง pair สองที่ว่าเนี่ยคืออะไรเนาะ อย่างตัวนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้เป็นตัวของเส้น สิบสอง ยี่สิบหก แล้วก็ ห้าสิบ โอเคครับผม อันดับแรกเลยครับ ตัวเส้น สิบสองอ่าตรงเส้น สิบสอง ของเรานะครับ ก็คือเส้นที่อ่าเข้มที่สุดเนาะ ก็คือเส้นสีน้ำเงิน ยี่สิบหก เนี่ยคือเส้นที่เข้มรองลงมานะครับ ก็คือเส้นสีฟ้าเข้ม เส้นสุดท้ายเนี่ยคือเส้นที่ช้าที่สุดนะครับ ก็คือเส้น ห้าสิบ ตัว Show EMA Advanced Crossing นะครับจะทำงานอย่างนี้ครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นที่ EMA หนึ่ง Combo หนึ่งนะครับเกิดขึ้นเนาะ Combo หนึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือ EMA หนึ่ง cross กับ EMA สอง พอ cross เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยจะขึ้นว่าเป็น start waiting แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ EMA หนึ่งมัน cross ขึ้น EMA สาม อีกรอบหนึ่งหรือเกิด combo สอง ก็จะเป็นการ confirm สัญญาณครับว่าเป็น EMA cross นั่นเอง เช่นเดียวกันครับกับสายขาลงเนาะ ถ้าเส้นสั้นนะครับ ถ้า combo แรกเกิดขึ้นก่อนนะครับ combo ที่ หนึ่ง เกิดขึ้นก่อน ก็จะถูกตั้งว่าเป็น start waiting นะครับ และถ้า combo ที่ สอง เกิดขึ้นตามก็จะเป็น EMA cross นะครับ ก็จะเป็น confirmation signal ขึ้นแบบนี้ อันนี้นะครับก็คือทั้งหมดของตัวแรกเลย show EMA advanced crossing นะครับ เป็นการ cross แบบสอง step นะครับ combo แรกเกิดขึ้นก่อน และ combo ที่ สอง ค่อยเกิดขึ้นตาม ตัวที่ สอง ครับ ก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่าตัว supertrend Advanced Crossing เหมือนกันครับ Supertrend Advanced Crossing นะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับตัวของ EMA Advanced Crossing แต่ต่างกันตรงที่ว่ามันจะแสดงสัญญาณเมื่อไหร่ก็ตามที่ Supertrend นะครับแสดงค่านั้นเป็นครั้งแรก Supertrend แสดงค่านั้นเป็นครั้งแรกหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้า Supertrend สามเส้นนะครับผมแสดงเป็นขา buy พร้อมกันครั้งแรกเมื่อไหร่ นั่นก็คือจุดที่สัญญาณ Supertrend Advanced Crossing เนี่ยจะโชว์เป็นขา buy และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันแสดงเป็นขา sell พร้อมกันเป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะขึ้นเป็นขา sell นั่นเองเนาะ ดูอย่างตรงนี้ครับผมอันดับแรกเลยเนาะที่ขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็น Supertrend ขา sell พร้อมกันครั้งแรกนะครับเป็น สาม ครั้งเนาะก็จะขึ้นเป็นสัญญาณ Supertrend Advanced Crossing อีกตรงนึงนะครับอย่างตรงทางขวานี่ครับก็จะเป็นจุดที่ Supertrend นะครับเป็นขาขึ้นพร้อมกัน สาม เส้นนะครับก็จะเป็นจุดที่โชว์เป็น Supertrend Advanced Crossing เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเหมือนกันเนาะแสดงพร้อมกันเป็นสีแดงพร้อมกัน สาม เส้นเป็นครั้งแรก อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวหาตัวอย่างสีเขียวให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่าตรงนี้ครับผม จุดตรงนี้ก็เป็นจุดสีเขียวอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีสีอ่าสีเขียวแล้วเป็นขา buy นะครับสองเส้นแล้วเนาะแล้วนี่เขาเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสี buy นะครับก็จะแสดงแบบนี้ครับผม ในส่วนของตัว Supertrend Advanced Crossing เนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้นะครับย้ำเตือนเลยนะครับมันก็คือจุดที่ Supertrend สาม เส้นเนี่ยแสดงเป็นเทรนด์เดียวกันเป็นครั้งแรกนะครับผมสำหรับ สอง ตัวแรกในวันนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้ ตัวสุดท้ายนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้เนี่ยก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า Trend Line ครับสำหรับ Trend Line นะครับก็จะเป็นการตี Trend Line โดยอ้างอิงจากจุดสูงสุด แล้วก็จุดต่ำสุด ซึ่งจุดของมันเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า อันดับแรกนะครับการที่จะเปิดเส้น Trend Line ได้นะครับเราก็ต้องไปที่คำว่า Setting ก่อน แล้วก็ลงไปล่างสุดเนาะ หาคำว่า อ่า Trend Line Setting นะครับแล้วก็ติ๊กเป็น Show Trend Line ติ๊กแค่ Show Trend Line ก็พอ ตัว Trend Line ตรงนี้เนี่ยก็จะถูกแสดงออกมาแล้ว Trend Line นะครับจะถูกแสดงออกมาโดยอ้างอิงจากจุดต่ำสุดแล้วก็จุดต่ำต่ำสุดแล้วก็จุดสูงสุด และลักษณะของมันเนี่ยเราก็จะใช้งานมันเนี่ยครับโดยเมื่อดูว่าถ้ามีสัญญาณตัว B เกิดขึ้นนะครับมันคือเกิดการเบรกเนาะ เป็นการเบรกขึ้นไป ซึ่งตัวตรงนี้นะครับก็สามารถใช้ดูในทั่วของ ในเรื่องของโครงสร้างราคาได้นะครับก็จะดูว่าเอ้ยมันเบรกมาหรือยังมันเบรกขึ้นหรือเบรกลงหรือยังนอกจากนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูดีแล้วเนี่ยการขึ้นแต่ละครั้งของกราฟนะก็จะมีการเบรกเกิดขึ้นตลอดเนาะให้เราสังเกตเห็นได้ในหน้าชาร์ตตรงนี้ ส่วนสำหรับการตั้งค่าตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับก็อันดับแรกเลยเนาะเราก็เริ่มที่ตั้งค่าของเขานะครับแล้วก็ดูว่า เขามีตั้งค่าอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยก็คือ swing detection look back นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการดูย้อนหลังครับว่าเราจะนับเส้น trend line นะครับจากจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุด ย้อนหลังไปกี่แท่งนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมใช้ สิบสี่ แท่งเนาะถ้าเราไปปรับปรับเป็นร้อยแท่งเนี่ยครับ ตัวระยะเทรนของแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะ ย้อนกลับไปไกลขึ้นนะครับสังเกตเห็นไหมฮะ อ่าบาร์เขาก็จะไกลขึ้นนะครับผมแต่รอบเขาจะเป็นรอบที่ใหญ่ขึ้นเหมือนกันเนาะ อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งครับก็คือส่วนของ slope ครับเราจะดูว่า slope ของเขาเนี่ยจะชันหรือไม่ชันนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้เนาะถ้าผมปัดขึ้นเป็นเลขห้านะครับ slope ของเขาก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน เห็นไหมครับ พอเป็นเลข ห้า ปุ๊บ slope ของเขาค่อนข้างชันเลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับก็คือฟังก์ชันทั้งหมดที่ถูก add เข้ามาในวันนี้ มีตัวแรกนะครับก็คืออ่า EMA Advanced Crossing อีกตัวนึงก็จะเป็น Supertrend นะครับ Advanced Crossing แล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือและสุดท้ายนะครับก็คือ Trend Line นั่นเอง ซึ่งทั้ง สาม อย่างนี้นะครับถูกเพิ่มตั้งค่าเข้าไปใน Simple Backtesting for Buy Signal แล้วก็ Sell Signal เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเอาฟังก์ชันทั้งหมดที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้เนี่ยเอาไปทำเป็นระบบเทรดได้แล้วนะครับผ่านการใช้งานตัวของ Backtesting Adapter ที่เราสอนกันไปในคลิป อี พี กันก่อนสำหรับท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับและอยากใช้งานก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพราะวันนี้เนี่ยเรานำกิจกรรมดีๆ มาฝากทุกคนแล้วก็แจก อินดิเคเตอร์ตัวนี้กันอย่างเหมือนเดิมเลยโดยขั้นตอนแรกนะครับสำหรับการได้รับ อินดิเคเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปที่ใต้ description ของเรานะครับจากนั้นกดไปที่ลิงก์ Pepperstone กดสมัครสมาชิกนะครับหรือฝากข้อมูลไว้เนาะจากนั้นแคปหน้าจอตรงนั้นเนี่ยครับส่งเข้าไปที่ Line at sharingtrade School ของเราเพียงเท่านี้นะครับทีมงานของเราเนี่ยครับก็จะพาทุกคนทำกิจกรรมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะได้รับตัว Super Dashboard ไปใช้กันอย่างฟรีๆได้แล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นี่แหละครับทางนี้นะครับในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะมีการนำเอาตัว Super Dashboard ที่เราอัปเดตมาในวันนี้นะครับไปสร้างเป็นระบบเทรดเพื่อโชว์การใช้งานแบบจริงๆให้ดูนะครับว่า Super Dashboard นะครับมันสามารถใช้งานสร้างระบบเทรดยังไงได้บ้างสำหรับวันนี้ผมฟิลจากช่อง sharingtrade School คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ